สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 3 ลีกครับ คู่แรกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเชฟฟิลด์เก็บชัยได้เพียงนัดเดียวตลอด 5 เกมที่ผ่านมาแถมตลอด 3 เกมหลังสุด ที่พบกันเชฟฟิลด์ยังไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลยคาดเกมนี้เวสต์แฮมแต้มบวก คู่ที่ 2 บอร์นมัธพบกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลมีขุมกำลัง และฟอร์มการเล่นที่ดุเดือดกว่าเจ้าถิ่นอยู่ไม่น้อยด้วยผลงานชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 จาก 10 เกมท้ายที่ผ่านมาทุกรายการฟันธงลิเวอร์พูลสู้ไหว คู่ที่ 3 บาเยิร์นมิวนิกพบกับแวร์เดอร์เบรเมนแวร์เดอร์เบรเมนยังทำผลงานช่วงหลังออกมาได้ไม่ดีพอหลังไม่สามารถเอาชนะใครได้ตลอด 4 เกมท้ายต่างจากบาเยิร์นมิวนิกที่มีฟอร์มและความมั่นใจที่ดีกว่ามากคาดเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกยิงกระจาย คู่ที่ 4 มึนเช่นกลัดบัคพบกับเอ้าสบวกเอ้าสบวกฟอร์มหลังยังไม่เชาบวกกับเจ้าถิ่นอย่างมึนเช่นกลัดบัคพวกเขามีฟอร์มเย่าที่แข็งแกร่งกันสุดๆ ด้วยสถิติไร้พ่าย 10 นัดรวดฉะนั้นเกมนี้เลือกเชียร์มึนเช่นกลัดบัค คู่ที่ 5 พบกับยูเวนตุดยูเวนตุดยังรักษาฟอร์มเดือดได้ต่อเนื่องด้วยสถิติไร้พ่าย 15 นัดติดต่อกันในลีกแถมเจ้าถิ่นยังฟอร์มหลังอ่อนฉะนั้นเกมนี้ยูเวนตุดบุกยับ 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ